มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตพระยันตระกลับไทย โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพอดีตพระยันตระเดินทางกลับไทย ฉลองวันเกิด เจ็ดสิบ ปี โดยมีลูกศิษย์เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ขณะที่หลายคนสงสัย หลังมีภาพพระสงฆ์ก้มกราบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพนายวิชัยละอองสุวรรณ หรืออดีตพระยันตระอมโรภิกขุ อดีตพระภิกษุชื่อดังนะคะ ที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยในรอบหลายปี เพื่อร่วมพิธีเนื่องในวันครบรอบ เจ็ดสิบ ปี เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีลูกศิษย์นะคะ รวมไปถึงพระสงฆ์เข้ามาร่วมในพิธีและกราบไหว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าพระสงฆ์สามารถกราบฆราวาสได้หรือไม่ สำหรับอดีตพระยันตระนะคะ ตกเป็นคดีใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คดีล่วงละเมิดเมถุนนางจันทิมา กระทั่งมีคำสั่งให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุตามพระวินัยบัญญัติ ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ เข้ากักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน เดินทางไปยังบ้านเกิดและจังหวัดต่างๆ ล่าสุดนะคะ เดินทางไปที่อาสม เกภลิตาโพธิวิหาร จังหวัดสระแก้ว โดยมีพระสงฆ์มาร่วมต้อนรับคับคั่ง คาดว่าเดินทางกลับสหรัฐในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ อดีตพระยันตระกลับไทยฉลองวันเกิด เจ็ดสิบ ปี คนสงสัย สงฆ์ก้มลงกราบ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ